สวัสดีครับวันนี้รายการใหม่เป็นรายการที่ เดือนหนึ่งจะมีสัก2ตอนนะครับก็คือเราจะมาลุ้นหวยกันแบบ สั้นๆเอาแค่เลขท้ายเลขหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัวแล้วก็เลขท้าย2ตัวลุ้นแค่นี้พอรางวัลอื่นช่างมันเราจะมาลุ้นกันขำๆครับเนี่ย รายการใหม่นะวันนี้ซื้อมานี่ครับป้าซื้อมาชุดหนึ่ง2ใบแล้วก็ของผมใบเดียว70กับ71นะวันนี้หวยออกวันที่17มกราคมนะครับงวดแรกของปี2564นะแล้วก็ซื้อมาลุ้นกันตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับกำลังจะออกเลขหน้า3ตัวเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เลยครับโอ้โห
อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
ตอนนี้ออกเลขหน้าไปแล้ว
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่ 2
ต้อง 177ไม่ก็983นะ367
3
<laughs>
7 3 6 7ฟังอีกครั้ง
ไม่เฉียดเลยครับเลขท้ายมา3ตัวต้อง470หรือไม่ก็971นะครับ
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
โอ้ยไม่ใกล้เลยครับ
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
566โอ้โห เลข
5
กล่องล็อกแมน
6
มาครับเรามาลุ้นกัน2ตัวงวดประจำวันที่17มกราคม2564ครับงวดแรกของปีนี้คือจริงๆซื้อเป็นเลขวันเกิดพี่จุ๋มครับจะหา17ไม่มีเลยเอา71กับ70แทนมา
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
70หรือ71ก็ได้
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่17มกราคม2564เลขที่ออก15
15
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว
จบไปแล้วครับกับการลุ้นหวยนะฮะงวดแรกของปี2564นะครับนี่ลุ้นกันขำๆใบ2ใบนี่ไม่ถูกเลยครับไม่เฉียดเลยโอ้โห เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่นะ งวดหน้ายังมีงวดหน้ายังมีนะครับแล้วงวดหน้าเจอกันใหม่งวดนี้ ลาไปก่อน บ๊ายบาย
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน